สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่รายการเล่าจนเปื่อยครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นรายการ อี พี หนึ่ง เรียกว่า อี พี หนึ่งได้ไหมเป็น อี พี แบบทดลอง
อ่า
อ่าเป็น อี พี ทดสอบ
อี พี แรกและ อี พี สุดท้าย
<laughs> เป็นรายการที่เราจะมาคุยเรื่องศิลปะกัน
เอา
เอาเรื่องประวัติศิลปินอะไรที่เราชื่นชอบอ่ะมาตีแผ่กันวิเคราะห์ช่วยกันวิเคราะห์
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้
ก็วันนี้ก็วันนี้คิวผม
คนนี้ อ๋อคิวคุณโอเคครับคุณจะนำเสนอใครครับวันนี้
โอเค คิวผมผมเอาศิลปินที่ เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจมากที่สุดเลยในการทำงาน
ชุดนี้ครับ
ของผลงานชุดนี้ของผมเออ
อ๋อครับ
ก็คือคุณโซเรมะ ซึ่งคุณโซเรมะเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น เป็นคุณลุงวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว คิดดูเป็นคนแก่อายุเจ็ดสิบเจ็ดที่ยังอัพ story ไอ จี
อืม
ถ่ายหน้าตัวเองลง ไอ จี อยู่แบบอัพกำลังทำงาน work in process เนี่ยเป็นคนแก่อายุเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะเลยคิดดูอ่ะ
อืม
ตอนเด็กของคุณโซเรมะเนี่ยคือคุณโซเรมะก็คือ เรียนวรรณกรรม ไม่เรียนวาดรูป
ครับ
ครับ
คุณโซเรมะเป็นคนแบบที่เรียนวรรณกรรมความที่คุณโซเรมะเขาคนเป็นคนชอบแบบนางแบบอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่านางแบบถ้าเป็นยุคนั้นนึกออกแบบ Pop Up Girl รู้จักไหมที่แบบใส่หูกระต่าย
Pop Up Girl
เออ Pop Up Girl
อืมเหมือนเพย์บอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ feel นั้นเออ feel นั้น
Playboy อ่า
ก็ เป็นลุงเขาแบบคลั่งไคล้มากแล้วช่วงที่แบบลุงเขาไป เป็นทหารอยู่ในทหารอยู่ในกรมทหารเนี้ย
แบบอยากเจอผู้หญิงเนี่ยเหรอหรือยังไง
จ้ะนึกถึงตอนเป็นทหารแล้วคือแบบไม่ได้เจอผู้หญิงอยู่ในค่ายอะไรนี้แบบ
อ่า มันเปลี่ยน
เหมือนเป็นตัวแทนของรุ่นทหาร
อืม
วาดรูปผู้หญิงขึ้นมาแปะ
อ๋อ
แล้วทหารทุกคนก็ชอบก็แบบซื้อขายกับลุง
อ๋อคือ
อ่า
คือในยุคนั้นไม่มี
ใช่ใช่นึกถึง
นิตยสารผู้หญิงก็แต่ลุงแกวาดผู้หญิงได้
ใช่ใช่ อ่านึกถึง
แกไปเรียนวาดรูปจากไหนมาตอนนั้นนี้
แค่ฝึกเอง คือยุคที่ญี่ปุ่นมีสงคราม
ครับ
ก็คือทหารคือไม่ได้เจอเจอลูกเจอเมียเจออะไรเลยเออก็คือลุงเนี่ยก็คือแบบเหมือนรับจ็อบอ่ะ
อืม
เออเป็นแบบฟรีแลนซ์ในกรมทหารเลยเป็นแต่เป็นทหารนะก็คือเป็นเป็นฟรีแลนซ์ในกรมทหารแบบวาดรูปแฟนคนนั้นคนนี้แต่ใส่ชุดแบบ
อืมอืม
Pop Up Girl
อ่าใส่ชุดแบบเซ็กซี่ก็คือเปลี่ยน
อ่าเซ็กซี่ใช่ใช่
เอา body แต่ว่าเปลี่ยนหน้าเป็นอ๋อโอเคครับเปลี่ยน
ใช่ใช่
อารมณ์ก็คือแบบเหมือนโดจินในสมัยนี้
หน้าผู้หญิง
อ่าแต่ยุคนั้นแบบมันยังไม่เปิดกว้างไงนั่นก็คือจุดเปลี่ยนของชีวิตลุงอ่ะลุงกลับไปเรียนต่อ
อืม
อืมไปเรียนได้
เออ จากที่แบบลุงเรียนวรรณกรรมใช่ไหมก็คือลุงเรียนไม่จบนะ
อืม
ครับ
ลุงเสนอวรรณกรรมซึ่งวรรณกรรมของญี่ปุ่นสมัยนั้นมันยังไม่ยังไม่โอเค วรรณกรรมแบบเอ็กเลย
รับไม่ได้
เออคนญี่ปุ่นแบบไม่โอเคแบบยุคนั้นคือคนญี่ปุ่นแบบไม่โอเคกับอันนี้ก็เลยลุงก็เลยไม่จบหามาพอช่วงต่อรอยต่อปุ๊บลุงกลับมาเรียนต่อคราวนี้ลุงไปเรียนศิลปะต่อ
อืม อืม
อ่าลุงก็แบบเรียนศิลปะพอจบมาลุงก็ไปทำพวก ฟรีแลนซ์เหมือนเดิมเลยแบบสุดท้ายก็แบบไปเขียนพวกภาพโปสเตอร์อะไรแบบเนี้ยอืม
อืม
จนถึงแบบยุคหนึ่งยุคที่ช่วง Star Wars ดัง
อ๋อ
อ่ายุคแบบ Star Wars เข้าใหม่ๆแบบ
ตือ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 
มันเป็นแบบเออ อ่า
ตือตื อ
อีดีเดดีเดดีเด
เหมือนเหมือนเหมือนเตรียมแต่ไม่ได้เตรียมอ่าโอเค
อ่าอย่างเตรียมเตรียม อย่างยุคพอถึงยุคที่แบบ Star Wars ดัง
ครับ
ด้วยความลุงอ่ะพอดีจุดเปลี่ยนของลุงคือเพื่อนคนนี้
เพื่อนคนนี้คือใคร
เพื่อนคนนี้เป็นดีไซเนอร์อยากให้ลุงช่วยออกแบบให้เพราะลุงแบบเป็นเพื่อนกันอยากให้ลุงช่วยออกแบบดีไซน์ character ให้เพราะเหมือน ดีไซเนอร์คนนี้ไปแบบ ติดต่อไปของบริษัทของที่ Star Wars แต่เหมือนไม่ลงรอยเรื่องลิขสิทธิ์อะไรกันที่แบบจะยืมหุ่น ผมจำชื่อหุ่นไม่ได้มันคือหุ่นหุ่นสีทองอ่ะอ่าที่แบบอาร์ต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 เนี่ย
อาร์ ทูดี ทู อ๋อไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ
พีเดเตอร์
อืม ไอหุ่นที่อยู่กับ อาร์ ทู ดี ทูอ่าเป็นชุด
อ่าใช่ใช่หุ่น
นั่นแหละ
ทอง
หุ่นสีทองอ่ะเอออยากให้แบบเอาต้นแบบของหุ่นตรงนั้นมาแต่เป็นผู้หญิง
อ๋อ
อ่าอันนี้คือเป็นจุดเปลี่ยนของลุงลุงก็เลยแบบ
อ๋อ
เอาหยิบหุ่นตรงนั้นมามาทำเป็นผู้หญิงด้วยความบวกความที่ลุงอ่ะ ชอบนางแบบอ่าใช่ไหมตอนนี้อยู่ในค่ายทหารยังชอบนางแบบวาดรูปนางแบบอยู่แล้ว
อือฮึ
คุณลุงก็เลยเอาไปรวมกันจนแบบเป็นผลงานช่วงนี้ยาวมาถึงตอนนี้เลย
อืม
โห
อืม
ก็คือเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีเงิน
ใช่เป็นสีเงินก็คือแบบขั้วตรงข้ามเลยแบบ
สีเงิน
ก็แบบมีความแบบแอบแอบก๊อปปี้อยู่เออแต่แบบป๊อกกี้แบบเปลี่ยนเลยไง
อืม
มันเป็นรสนิยมทางเพศของลุงเขาด้วยปะ
อ่าอันนี้มัน บอกไม่ถูกว่ะ
ไม่รู้ว่าแต่ผู้ชายก็ชอบอะไรอย่างนี้นะ
เออ
ความเซ็กซี่
ใช่ไหมแบบความ
ความเซ็กซี่อะไรแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันจะมีแบบนัยยะแฝงที่แบบ ของหุ่นยนต์ของลุงอ่ะ
อ่าในในยะยังไง
นัยยะแฝงของมันที่แบบเหมือนเราดูงานของลุงใช่ไหมเราคือเรากำลังดูหุ่นยนต์
อืม
ที่เลียนแบบผู้หญิง หรือผู้หญิงที่ถูกดัดแปลงเป็นหุ่นยนต์
อืม
อ่า
คือมี
เหมือนตอนนั้นญี่ปุ่นเหมือนผู้หญิงเป็นเครื่องมือแค่เครื่องมือทางเพศอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืมอืมอืม
อ่า มันก็เลยแบบโยงกันช่วงนั้น อ่าลุงก็เลยแบบช่วงนั้นแบบแต่ลุงยังไม่ได้ป๊อปนะช่วงนั้นอ่ะก็คือแบบยังอยู่แบบ เหมือนเป็นศิลปินใต้ดิน
อืมอืม
อะไรจนแบบ วันหนึ่งที่แบบมัน มันคนโหยหาความเป็นอนาคต futuristic อะไรแบบเนี้ย
นานไหมกว่ามันถึงจะยุบ
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบปีเลย
โอ
ลุง้คือลุงอยู่ใต้ดินตลอดนะคือวาดรูปยังแบบทำฟรีแลนซ์อะไรต่อเรื่อยๆเออ
อ่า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 
เหมือนมันมีช่วงหนึ่งที่อ่าแบรนด์ Dior
อืม
Dior ไป X กับลุงแบบ
ไปเอกไปไป collab collab อืมไปเอ็ก
อ่าไป collab อ่าไป X collab
<laughs> โอเค collab collab
ไป collab กับลุงจะทำให้ลุงแบบขึ้นมาจากใต้ดิน
อ่าตอน
มันจะมีแบบ
ชุดนั้นมีมีงานชุด
อ่าเหมือนจะเป็นงานแฟชั่นโชว์นะ
อ๋อ
เป็นแฟชั่นโชว์ของ Dior เป็นเสื้อผ้าผู้ชายที่ญี่ปุ่น
อ่าฮะ
ด้วยตอนนั้นแบบแฟชั่น แฟชั่นของผู้ชายในญี่ปุ่นอ่ะมันไม่มีมีไม่มากมันมีไม่เยอะมันยังแบบ เป็นแค่แบบชุดแบบอ่าเป็นชุดแบบ
กิโมโน
อ่านี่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 
เออวันนั้นเออ อ่าแล้วทาง Dior ก็ได้แบบไปแบบ collab กับลุงก็ทำให้เกิดแบบ
ไม่
แบรนด์เสื้อผ้าใหม่ๆขึ้นมาในญี่ปุ่นทำให้ลุงแบบออกจากใต้ดินมาจนถึงตอนนี้อืม
อืม
เนี่ยมีทั้งแบบอันนี้ก็เป็นกระเป๋าสบายข้างแบบผมเท่มาก
เชีย
ล้ำนะ
อ่า
เหมือนโรโบคอป
นี่นี่นี่ไอ
โรโบคอปอ่ามา
หมาหุ่นยนต์
อ่าหมาเออ
มาหุ่นยนต์ อาโบ
มันชื่อไอโบ
ไอโบ
ไอโบ้เหรอ
ไอโบรู้จักพิพิธภัณฑ์โมมาใช่ไหม โมมาคือพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดของอันเนี้ย มีงานของลุง
อืม
ซึ่งเป็น art toy ชิ้นเดียวในโมมา
อืม อ๋อแก collab กับโซนอ๋อนี่ไงโมม่าแล้วก็
เออโซนี่เออเป็นหมาที่พูดได้อะ
โซนี่
ไอโบมันถ้าแปลเป็นอันนี้มันแปลว่าเพื่อนสนิท
อื
เออ
ม
แต่บ้านผมก็ตั้งชื่อว่าไอโบไอโบ
เออมันแปลว่าเพื่อนสนิท
อืมไอโบ
ไอโบ
อ่าเรียกกันก็ไอโบ
เนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้เป็นเซตงานที่แบบ อะไร collab กับ Dior
อ๋อทำให้ลุงเป็นที่รู้จักมากขึ้นใน
อ่า ก็ อืมในวงกว้างทำให้ลุงแบบออกไปจากใต้ดิน
อ๋อ น่าสนใจปลื้มชิ้นนี้
อืม ก็คือแบบเป็น
ลองไป เออลองไปหาว่า
เนี่ยเป็นหุ่นยนต์แบบชุดนี้เลย ชุดนี้แบบแต่แบบ สูงประมาณห้าหกเมตรอะ
อ๋อเอาปังเห็น
เอาวางไว้กลางเวทีอะ
เห็นใช่ไหม
อืม
เห็นครับ
แล้วก็แบบมีพวกนายแบบเดินนางแบบอะเดินสวนกันแบบ
อืม อืมเดินแคป
ในหุ่นของลุงแล้วก็ยิงแสงสีเสียงลงมา
อืมฮึ
อืมทำให้ลุงแบบออกไปจากใต้ดินแล้วแบบลุงก็เป็นศิลปินที่ดังจนตอนนี้อายุอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีหรือเจ็ดสิบแปดละน่าจะเจ็ดสิบแปดละตอนเนี้ย
อืม
แต่ยุงก็ยังยังลุงยังเท่อยู่ลุงยังลุงยังเล่นไอจี
อ่า ก็คืองานมีความ ทันสมัยคืองานในถ้าพูดถึงงานเนี่ยในแบบสามสิบสี่สิบปีที่แล้วอ่ะงานมันดูล้ำ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ล้ำสมัย
สมัยดูไฮไฟดูแบบเออ
มันดูล้ำสมัยมันดูไฮเออ ถ้าดูมาดูตอนนี้มันคือมันยังดูล้ำสมัยอยู่
ใช่ไม่ตกยุคเลย
ก็ใช่ ไม่ตกยุค
เออมันดูไม่ตกยุค
เป็นงานที่ดูไม่ตกยุค
ใครจะคิดว่าแบบลุงออกแบบมามันสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
อ่า
อ้ามันเคยอ่านคอบบ้าไหม
อ่าอ่า
ครับว่างูเห่าอ่าเออ
เนี่ยมัน เหมือน
อ่ะครับว่า
เออเออ
แกได้แรงบันดาลใจจากลุงคนนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ใช่ใช่ พี่คิดว่าเขาบ้านมันเป็นออกแนว cyberpunk เออ cyberpunk แบบพังๆออกยุคหาเก่าๆหน่อย
เพราะว่านางเอกก็เหมือนจะ
ใช่
feel คล้ายๆกับนี่ใช่ไหม
มันมีตัวเล็กๆอย่างนี้ด้วยอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ถ้าผมจำไม่ผิดอะ
เหมือนนางเอกในเรื่องคอบบ้าก็เป็น ดีไซน์แบบนี้หุ่น
ดีไซน์
มันคล้ายๆกัน
เออหุ่น
หุ่นดีไซน์แบบนี้
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นคนแบบคนแรกที่บุกเบิกอะไรแบบนี้เลยอืมถ้าแบบเป็นงานหุ่นยนต์เมื่อก่อนแทบจะไม่มีนะถ้าแบบเท่าที่ศึกษามานะ
อืม อืม
อืม
อ่ะแล้ว มา อยู่ในงานผลงานของคุณเองคุณได้รับอิทธิพลตรงนั้นมาจากแนวความคิดหรือว่ารูปแบบ
อ่ะเอาละไอ้ที่ได้รับแรงใจมาคือรับแรงใจมาจากแนวความคิด
อืม
แนวความคิดที่ลุงตั้งคำถามที่นำมาก็คือแบบนำแนวความคิดของแกที่แกชอบมาเปรียบเทียบหุ่นยนต์กับมนุษย์
อืมอืม
มาเปรียบเทียบในงานจะเห็นแบบ งานแบบชิ้นนี้เลยชิ้นนี้แบบเป็นชิ้น Fake Angel ก็คือก็คือชิ้นนี้เหมือนได้รับแรงบันดาลใจมาจากลุงวิธีการคิดอะไรของลุงเราก็มาเปรียบมาแบบตีความวิธีการคิดของเราใหม่
อ่านึกออก
เออจนเป็นชิ้นของชิ้นนี้แบบเปรียบเทียบระหว่างคนคนหรือเทพหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
ที่เราเห็นแล้วคืออะไรกันแน่มันคือสิ่งจริงหรือสิ่งปลอมหรือสิ่งอะไรสิ่งตรงข้ามหรือแบบ
อืม
สิ่งมีชีวิตไหมหรือไม่มีชีวิต แล้วสมมติว่าถ้ามันเป็นเทพเทพที่เรานับถืออยู่ทุกวันเนี่ย แล้วถ้าในยุคหนึ่งมันเป็นรูปร่างที่มันเป็นรูปร่างของหุ่นยนต์เนี่ยเรานับถืออยู่ไหมอะไรแบบเนี้ยอืม
อืมเป็นการตั้งคำถามใน
เป็นการตั้งคำถามเออ
ก็คือในผลงานของอ้ามนี่คือจะใช้แบบว่าหุ่นยนต์เข้ามาเลยแบบ
อ่าจะใช้หุ่นยนต์มาเป็นแทนตีความหมายอืมแล้วก็พวกสัญลักษณ์ต่างๆที่เอาเข้ามาพวกแอปเปิลเป็นการกำเนิดหรืออะไรแบบเนี้ยอืม
อืม อืม
ใช่ใช่ได้มีแบบหุ่นที่เป็นหุ่นแบบหุ่นโบราณหุ่นปูนปั้นโบราณอะไรแบบเนี้ยโดยเส้นแบ่งบางทีก็เส้นแบ่งอ่ะถ้าถ้าสังเกตงานผมอ่ะผมจะเอาไปเส้นแบ่งระหว่างกลางจะเป็นโดมระหว่างกลาง
อืม
จะเป็นลักษณะของการแบ่งระหว่างฝั่งอนาคตกับฝั่งอดีต
อืม
อืมจะแบ่งเป็นสองโลกแบบนี้อืม แล้วก็ทิ้งระยะแบบทิ้งระยะให้มันทอดออกไปทอดออกไปแบบให้มันเห็นถึงอดีตจากอนาคตอยู่ด้านหน้าแล้วมองเห็นถึงอดีตไปเรื่อยๆ
อืม อ๋อเป็น
อ่า
ดูไล่เรียงกันมาอย่างนี้
อืมใช่ใช่ใช่
ในระยะของงานด้วย
ใช่
แล้วทำไมถึงเลือกใช้ปูนปั้น
อ่า
แทน
ที่ว่า
รูปทรงของปูนปั้น
รูปทรงของปูนปั้นแทนของอดีตใช่ไหมเพราะว่าหลุ่นรูปทรงของปูนปั้นอ่ะคือมันไม่มีสามารถอะไรมาแทนที่ของความเก่าได้เท่าปูนปั้นอ่ะ
เออ ใช่ใช่ อืม
ใช่ไหมเราคิดแบบถ้านึกถึงเมืองโบราณก็นึกถึงปูนเก่าแตกๆอ่าเราเลยหยิบพวกปูนปั้นอะไรเก่าๆเนี่ยมาทำใช่ใช่
อืม เป็นตัวแทนของอดีต อ๋อ
อืม ซึ่งแบบส่วนของสีฟ้ามันแทนพวกจิตวิญญาณอะไรใช่ไหมเราเป็นปูนปั้นปูนปั้นที่เป็นรูปนางฟ้าอยู่แล้วอืมแล้วก็แทนจิตวิญญาณของนางฟ้าอะไรลอยขึ้นมา
อืม อืมฮึ
อืม
โหเพิ่งได้ฟังอธิบายงานเลย
ก็ดูงานแล้วก็ใช่ก็มีความคือได้รับอิทธิพลในการใช้ความล้ำหน้าล้ำสมัยเข้ามา
อืมใช้ความล้ำสมัยเข้ามาแต่ของผมมันจะปรับไปเป็นพวกออกแนวอ่าไม่ได้แบบอนาคตเหมือนของลุงเราออกแนวแบบออกเป็นแนว
อืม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 
cyberpunk หน่อยเก่าๆให้เรานึกถึงแบบการ์ตูนยุคเราแบบฟูเปนทอน
อ่า
อ่าประมาณนั้นแบบมันออกแบบ
ทางอ่า
เอ่อ วิทยาศาสตร์ไหมก็ไม่วิทยาศาสตร์แบบไสยศาสตร์ไหมก็ไม่ไสยศาสตร์อะไรแบบเนี้ยเออมันมีความเชื่อแบบ
อืมอืม เล่นแร่แปรธาตุคนแบบ
เออแบบ
ความเชื่อ
เอ๊ะยังยังไงมันดูแบบ
อืมเหมือนแบบอารมณ์ผมนะที่มองงานเหมือนแบบมันเป็นชีวะจักรกลอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่า
แล้วพี่คิดว่าแบบพัฒนาไปแบบปั้นเหมือนลุงไหมผมว่าน่าสนใจนะถ้าพี่จะทำงานปั้นเนี่ย
iconic ในงานดีกว่าแบบว่าทำไมถึงเลือกใช้ปูนปั้นเลือกใช้พวกเทพพวกอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าเป็นสิ่งอื่นแทนแบบเป็นจักรกลแบบจักรกลจริงๆไปเลยแบบว่า
อ่าอ๋อโอเค
คือ อ่าแบบว่าไม่ต้องให้มีความแบบหลงเหลือความเป็นแบบพวกกรีกพวกแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อ่าอ่าโอเคอ่า
หลุดเป็นไซเบอร์ไปเลย
งั้นเราต้องเอามาก่อนเริ่มต้นใหม่คือแบบด้วยความเราเรียนเอกไทยมาเนาะ
อ๋อโอเคโอเค
เราก็มีความอินพวกเทพพวกอะไรแบบเนี้ยด้วยงานงานของผมมันก็พยายามจะปรับให้มันเป็นสากลโดยดึง
ความเชื่อ
เออความเชื่อนั้นความเชื่อนี้เข้ามาแบบมาปนกันสุดท้ายแบบเรายังแบบ ค้างความเป็นไทยไว้อยู่อะ
อืม
เลยยังผูกความเป็นไทยไว้อยู่ถ้าสังเกตจะมีพวกเทพพนมที่เป็นแบบงานไทยอยู่ในงานให้เราเปรียบเทียบว่าอ่ะเหมือนกันนะ เหมือนแบบการเชื่อมโยงกันแบบความเชื่อแบบ ให้เราคิดคิดได้หลายมุมแบบอ้าวอันนี้
อ่าฟิล
แบบประเทศนี้ก็มีเทพประเทศนี้ก็มีเทพนี่เรานึกถึงแบบ สมมติเหมือนความเชื่อว่าเรา อ่า ผีม้าบ้อง
อืมอืม
ที่ข้าง
อันนี้คือความเชื่อทาง
ข้างบนเป็นคน ข้างล่างเป็นม้าความเชื่อของภาคเหนือเออผีม้าบ้อง
ภาคเหนือ
ผีผีบ้อง
ผี
ผีม้าบ้อง
ผีมาบ้อง
ผีมาบ้องคือผีที่คล้ายๆเซนทอร์อะครึ่งครึ่งบนเป็นคนครึ่งล่างเป็นม้า
เออ อ่าแบบนั้นเลย
คล้ายๆเซนทอร์
แต่จากม้าเป็นหมา
เป็นเป็นม้านั่นแหละเป็นม้ามัน
ฮะ
เป็นม้า
เป็นเป็นม้าเลยคือ
ม้า
ม้ากับคน
ครึ่งล่าง
ก็คือเหมือนเซนทอร์เลย
เซนทอร์เหมือนเซนทอร์ได้เลย
อืม
อ๋อ
ทางภาคเหนือเรียกว่าผีม้าบ้อง
แต่แล้วอืม ผีม้าบ้องด้วยความเชื่อของคนไทยอ่ะมันคิดว่าเป็นผีม้าบ้องแต่พอจะผีม้าบ้องอยู่เนี่ยไปอยู่กับ
อ่าไปอีกที่หนึ่งจะกลายเป็น
อีกที่หนึ่ง เซนทอร์
เซนทอร์
ก็กลายเป็นแบบ สัตว์มีอภินิหารอะไรแบบเนี้ย
คือเหมือนว่า
สัตว์ลึกลับ
สัตว์แต่ละชนิดไปอยู่แต่ต่างที่จะถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม อ่าใช่
อืม
ความเชื่อมันจะคล้ายๆกันเหมือนว่ารูปลักษณะสันฐานมันคล้ายกันแต่ว่าพอไปอยู่แต่ละที่อะจะเรียกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่แต่
ใช่
เซนทอร์กับผีม้าบ้องนี่คือคนละอย่างกันเซนทอร์ก็คือเป็นแบบ
อืม
เขาเรียกว่าสัตว์อะไร
เป็น เหมือน
เรียกว่าอะไรสัตว์
สัตว์มหัศจรรย์อะไรแบบเนี้ย
เออสัตว์มหัศจรรย์พวกสัตว์วิเศษ
feel ยูนิคอร์นอะไรแบบเนี้ยเออ
อะไรเงี้ย พวกสัตว์ประหลาดเนี่ยแต่ว่าผีม้าบ้องนี่คือเป็นพวกผีวิญญาณ
เป็นผีผีวิญญาณอะไรแบบเนี้ยอืม
แต่ละแค่รูปร่างคล้ายกัน
รูปร่างคือเหมือนกันเลย
อ่า
ลักษณะเหมือนกันเลยอืม ว่าสมมติว่าเราเอาพวก หุ่นยนต์ที่เป็นโลกอนาคตอะ
อืม
ไปวางในที่ในอดีตมันจะเป็นยังไง ในพื้นที่ที่เป็นอดีตอะ
อ๋อ
อืม
อ่า
feel มันเหมือน
มันจะเหมือนกันย้อนไปอนาคตไหมหรือ
มันก็เหมือน cyberpunk เนาะแบบว่า
เออ
เออ
ความแบบความทันสมัยในยุคในในในที่มัน
ในยุคอดีตเออ มันมีกลิ่นไอแบบอืมความล้างๆแบบ
ล้างลาอะไร
เหมือนจุดสิ้นสุดของโลกหรือการเริ่มต้นของโลกอะไรแบบเนี้ย
อ่ามันก็
อืม
คาบเกี่ยวกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่พอสังเกต งานตรงนี้ งานงานอ้ามเนี่ยชิ้นนี้ Fake Angel เนี่ยกับงานของลุงอะ
อืม
ถ้าพูดถึงความทันสมัยทำไมมันต้องแบบว่ามีความแบบ ยังไงเรียกว่าเงินเงินสะท้อนแสงแบบความแบบ
อ่าเป็นเครื่องเงินแบบ
เออเครื่องเหล็กแบบให้มันดูดูแบบ เขาเรียกว่าอะไร
ด้วยความว่ารู้สึกว่าผิวโลหะ
วิบวับเออผิวโลหะ
มันสะท้อนความเป็นหุ่นยนต์มากที่สุด
อืม
แล้วก็เป็นอนาคตได้ไหม
อืมมันไม่
คิดว่าไง
ไม่เชิงอ่ะมัน ความล้ำอ่าพูดถึงความล้ำดีกว่า
ความล้ำสมัยความ
อ่าผิวผิวเงินเงินผิวอะไรอะมันดูเป็นความล้ำมากกว่า
อืม
อืมมันสามารถเปรียบเทียบได้เลยสองฝั่งอ่ะระหว่างความเก่ากับความ ล้ำ
พูดได้ไหมว่าถ้าเป็นเหล็กอะไรเงี้ยดูดูความเป็นเป็นเหมือนเหล็กเป็นอะไรมันทำให้ดูแบบ ดูทันสมัยอย่างนี้ไหม
อ่า
เหมือนปะเหมือนเหมือนเครื่องจักรกลเพราะว่าอย่างงานลุงก็แบบว่า
อืมอืม
เราเห็นแค่เราไม่ได้เห็นอะไรนะแบบไม่ไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนแต่เรารู้ว่าเนี่ยมันเป็นเหล็กมันเหมือนหุ่นยนต์มันคือสิ่งที่แบบแตกต่างจาก
อ่าอ่า
สิ่งมีชีวิตอะแบบว่าเราเราไม่เห็นเนื้อหนังมังสาเงี้ยแต่เราเห็นเป็นแบบความเป็นเหล็กไปเลยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ดูเป็นอนาคตงี้ไหม
อันนี้ส่วนตัวของงานอ่ะจะแบบต่างกับลุงเพราะลุงนี่คือแบบพื้นผิวมันจะเรียบเนียนเงาจนแบบที่เราเห็นเป็นอนาคต
อืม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  อืม
แต่เนี่ยมันไม่ได้เงาขนาดนั้น
อืม
อืมอืม
เราไม่ได้ตั้งใจทำให้เงาเราต้องการเปรียบเทียบ
อืมอืม
สมมติว่าเราไปวาดโลหะแบบเนี้ยอยู่กับกองโลหะมันก็ดูไม่เป็นอนาคตใช่ไหม
อืม
มันก็ดูเป็นปกติเป็นปัจจุบัน แต่ถ้าเราเอาไปวางโลหะชิ้นหนึ่งอะไปวางในที่ของอดีตอะมันจะดูเป็นอนาคตขึ้นมา
อืม
อ่า
อ่า
เราก็เลยแบบ
ต้องให้มันมีความขัดแย้งขึ้นมา
จัดฉากอะไรแบบเออ ช่วยขอเนี้ยแบบ
ใช่
อืม
โอ้
แต่พอมาตี พอมาศึกษางานจริง
ไม่รู้พูดอะไรต่อเลยตอนนี้
แล้วมันมีชิ้นอื่นไหมเนี่ยผมอยากผมนี่
ตอนอ่ามีเออมีพูดถึงชิ้นอื่นอีกไหมแบบว่ามีอิทธิพลของลุงจากอันไหนอีกหรือว่าหยิบหยิบยกมาแค่ตรงนี้
ๆมันก็หยิบยกมาแค่ประมาณมุมเนี่ยมุมมอง
แค่แค่แค่มุมมองใช่ไหมแล้วมาเรามาขยายต่อ
อืม มุมมองการเปรียบเทียบอะไรแบบเนี้ยอืม
อืม อ่ะงั้นเข้ามาพูดถึงช่วงของงานชุด Fake Angel ของอ้ำนี้ก่อนว่า อ่ะผมสงสัยชิ้นนี้ชิ้นเนี้ยชิ้นนี้น่า ใช่ไหมชุดชุดเนี่ยที่เริ่มที่เริ่มแบบว่ามันก็มีความชัดเจนขึ้นว่าเริ่มเริ่มใช้ของลุงมากขึ้นเริ่มแบบเป็นหุ่นยนต์เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม ทำไมถึงอยากรู้ว่าอยากรู้ว่าทำไม ทำไมต้องเป็นยังอยู่ในยุคกลางทำไมแบบว่าไม่ไม่แบบ
ไม่เป็นอนาคตเลย
เออไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่า ไม่ย้อนไปกว่านี้อีกเนี่ยหรือว่า
อ๋อไม่ย้อนไปกว่านี้เลย
อืมถ้าจะให้มันดูล้ำสมัยมันแบบ ไม่ย้อนให้มันแบบ
อ่าย้อนไปแบบ
เคยเคยพูดว่ายุคหินหรือว่าอะไรอย่างนี้ไปเลยเนี่ยหรือว่า
อันนี้พูดได้ไหมมันเป็นความชอบอะ
อ๋อเป็นความชอบ
เป็นความชอบที่เราชอบสถาปัตย์แบบนี้อะไรแบบเนี้ยเออ
อืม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 
โดมแบบนี้พื้นกระเบื้องแบบนี้
อืม
อืมเหมือนเราเรารู้สึกแบบพื้นกระเบื้องของยุคเนี้ยมันจะเป็น ขาวดำตัดกันไม่ก็แดงดำตัดกันแบบชัดเจนเลยมันไม่ได้แบบมีลวดลายอะไรขนาดนั้นมันคือสีที่ยุคของยุคเนี้ยมันตัดกันชัดเจนมันเหมือนกับงานเราที่คอนเซ็ปต์มันตัดกันชัดเจน
อืม อืมอืมอืม
อืม
อืมก็เลยเลือกใช้ยุคกลางใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่
คือหยิบยกแรงอิทธิอ่าแรงบันดาลใจอิทธิพลส่วนหนึ่งของลุงมาแล้วก็
อืมของลงมา
ถือว่า ได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะได้เยอะ ถ้าคิดถึงงานอนาคตคิดถึงงานของใครใช่ไหม
อืม
มีศิลปินที่แบบว่า ทำงานแนวนี้อีกไหมแบบ ไซเบอร์ ล้ำๆคิดว่าไงปื้มปื้มพอจะมีแนะนำไหมครับ
อะไรนะ
งานแบบ ศิลปินที่ทำงานแนวแบบหุ่นยนต์แนวไซเบอร์อะไรเงี้ย พอจะคิดออกไหม ต่างประเทศในประเทศได้หมดเลย
โอ้ยแต่ ศิลปินสมัยใหม่เขาทำแบบว่า มันก็เยอะนะแต่ว่ามันขี้ขายแล้วอะจำชื่อไม่ค่อยได้ละ
อืม
อีเกอร์นี่นับไหมถ้าเป็นออกไซเบอร์
อีเกอร์อีเกอร์นี่คนไหนวะ
ที่เอเลี่ยนอะ
อ่า
อ๋อไกเกอร์เอออีเกอร์มันก็มันเรียกได้อะไร
ไกเกอร์ ไกเกอร์
มันดูเป็นชีวะอะ
อ่ามันจะเป็นชีวจักรกล
ชีวะจักรกล ใช่
ดูเป็นชีวดูเป็นแบบว่าสปีชีส์ใหม่หรือเปล่า
อืมเป็นชื่อใหม่
อืมอืม
ก็ก็ถือว่าล้ำไหมก็ก็ล้ำไซไฟอะไรเงี้ย
ลำล
นะมันก็มันก็เหมือนแบบชีวิตใหม่อันนี้หุ่นยนต์นี่ก็คล้ายๆกันชีวิตใหม่ แต่งานลุงนี่ถือว่าแรงบันดาลใจก็เยอะนะแบบโรโบคอปอะไรเงี้ยก็น่าจะมาจากลุงใช่ไหม
ำอ่าใช่ใช่ใช่
เพราะงานชิ้นนี้อ้ำก็ดูเหมือนโรโบคอปเหมือนเหมือนหุ่นยนต์เหมือนหุ่นยนต์แบบ หุ่นยนต์ตำรวจจีบัน
จีบันโอ้โห
แต่ส่วนตัวเออชอบฟูเมทัล
คนเก่า
อืม
<laughs> ชอบหุ่นที่แบบแบบอันน่ะเออ
เอ้ยตัวฟูลพอนมันก็แบบเหมือนอยู่ในยุคกลางนี่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ไปทางไหน
อืมสถาปัตย์อะไรมันก็สวยอะไรแบบเนี้ย
ใช่
เออชอบแบบกลิ่นอายบรรยากาศสีคือดึงจากยุคนั้นมาเลย
อืม อ่าอิทธิพลจากการ์ตูนมาด้วยอันนี้ใช่ไหม
ถ้าดูจากฟูเมทัลสีจะเป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยใช่ไหมเออ น้ำตาลแดงตัดกันชัดเจนอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืมก็เลยแบบดึงสียุคนั้นมาใช้
ตอนเนี้ยเหมือนมีคนมาเล่าเล่าความรู้ให้ฟังอ่ะก็นั่งฟังก็เพลิน
เออ เหมือนฟังเลคเชอร์อาจารย์อะอันเนี้ย
คือ ก็ปกติอ่ะผมอ่ะไม่ได้รู้งานพี่อ้ำใช่ป่ะไองานเซตเนี้ยไม่เคยรู้เลยแล้วก็มาพอมารู้ก็อ๋อ
อืมอืม
อ๋อเป็นอย่างนี้อ๋อ
รู้สึกเป็นไงบ้างอะพอแล้วอ่ะแล้วพอมารู้แบบคอนเซ็ปต์พี่อะรู้สึกเป็นไงบ้าง
อ๋อ เจ๋ง
มันก็มองงานแปลกไปเลยอะโอ้โหมองงานอีกอารมณ์หนึ่งอะ จากที่ไม่เคยรู้อะไรเลย ในเชิงที่มันดีขึ้นนะดีขึ้นเนี่ย
อ๋อเออดีดีขึ้นโอเค
ความ contrast ระหว่างยุคแบบหุ่นยนต์กับยุคกลางอะไรเงี้ย
อืม
หายสงสัยละ หายสงสัยละ เออเรียนรู้แล้วหายสงสัยแล้ว
อืม สรุปก็คืออ้ำก็ได้อิทธิพลมาจากอาจารย์ Sorayama ในด้านของอ่าดีไซน์ด้านการใช้คอนเซปต์หุ่นยนต์เข้ามาช่วย
อ่า
อ่าแล้วก็เรื่องรูปแบบนี้อ้ำก็ไปพัฒนาดีไซน์ต่อแล้วก็
ใช่ใช่
แนวคิด
อืม ก็เหมือนเราได้จากลุงมาเรื่องวิธีแนวคิดแนวคิดที่แบบมุมมองที่ลุงมองหุ่นยนต์เป็นยังไง
อืมอืมอืม
หุ่นยนต์เปรียบเทียบกับคนยังไงอะไรแบบเนี้ยเราก็มาปรับ มาดูมาปรับแล้วก็มาใช้กับงานเราอืม
อืม
มาปรับให้เป็นตัวเราเองมากที่สุดแบบวิธีคิดคิดของเราอะไรแบบเนี้ยอืมเหมือนเราเรียนรู้วิธีการทำงานวิธีการสร้างอะไรของแกมาละอืมเหมือนเป็นกระบวนการที่เราศึกษามาเพื่อพัฒนาเป็นงานของเราต่ออืม
อ่า ก็ อืม แล้วก็เป็น เป็นอิทธิพลส่วนหนึ่งในการ
อืม
ประกอบ
ใช่ใช่
งานของเราอ่า อ่าแล้วตอนนี้ งานชุดนี้ยังไม่จบติดตามได้ทางไหนบ้าง
ติดตามได้ทาง
ทางทางนี้ทางนี้ทางนี้
<laughs> ทางนี้ทางนู้นทางนี้ทางนู้นคุณลุงอันเนี้ย
โอเคครับ
โอเค
วันนี้เราก็ ขัดขัดเขินเขินนิดนึงเพราะว่าเป็นคลิปแรกของเรา
ก็อัน
อาจจะ
อืม
นี้ก็เป็น
ติดขัด
คลิปแรกของเราเออ
คลิปแรกคลิปไม่รู้จะได้ออนหรือเปล่า
ไม่รู้จะได้ออนหรือเปล่า
แต่คลิปหน้าจะดีกว่านี้
ก็ อ่ายังไงก็ฝาก support ฝาก
ถ้ามี ถ้ามี
support กันด้วยครับผม
ครับผม
อยากฟัง
เรื่องอะไรอยาก
ของศิลปินท่านไหนเออ
อยากฟังเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะหรืออะไรเงี้ย
อืม
ครับ ก็
ก็รายการเล่าจนเปื่อยเราก็ลองไปเช็คประวัติดูอีกทีนึงอ่าเผื่อเราพูดผิดอะไรตรงไหน
ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ก็เป็นประวัติซึ่งประวัติที่เรามาพูดอะคือประวัติที่เราจำมาเออเราจำมาเรา
ย่อๆอ่าจำมาศึกษามาแต่ไม่ได้
ศึกษามาเราก็จำผ่านๆมาบ้างอะไรแบบเป็น
อืม
เป็นงานที่เราศึกษามันจริงๆอะไรแบบนี้เราก็จำมาจำมาแต่เราอาจไม่ได้แบบรู้ลึกอะไรแบบนั้นอืมเราอาจจะ
อืม
ดูแค่แบบเรื่องงานเรื่องวิธีคิดอะไรแบบเราไม่ได้ศึกษาเรื่องประวัติเกิดที่ไหนหรืออะไรแบบเนี้ยเออเราก็ไม่ได้ศึกษาอะไรขนาดนั้นอืมถ้าคลิปมันผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยครับผมโอเคเจอกัน
ขออภัย ครับ
อี พี หน้านะครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ครับ
กินแค่หมูโชว์ทีหนึ่งโคตรกรอบ